ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกช่วงโค้งสุดท้ายบิ๊กแมตช์วันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ใกล้แชมป์เข้าไปทุกทีนะครับบุกไปชนะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับติดตามกับคุณณัฐวัฒน์อิงควิธานครับ
ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกคู่สำคัญที่ เอส ซี จี Stadium ครับวันนี้ก็จบลงด้วยชัยชนะของจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเอาชนะ เอส ซี จี เมืองทอง หนึ่งต่อศูนย์ พวกเขายังรักษาสถิติไม่แพ้เมืองทองต่อไปและก็เพิ่มโอกาสในการคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ด้วยครับ บรรยากาศที่ เอส ซี จี Stadium ในวันนี้ครับแฟนๆของเมืองทองยูไนเต็ดมากันเต็มสนามครับขณะที่บุรีรัมย์ก็ตามมาเชียร์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสนามก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนครับเริ่มเกมได้ไม่ถึงสองนาทีครับเป็นทางด้านของบุรีรัมย์ได้โอกาสก่อนจากลูกโหม่งของฮาเบียปาตินโยแต่โขกออกหลังไปอย่างน่าเสียดายครับ หลังจากนั้นเมืองทองมีโอกาสบ้างครับนาทีที่สี่เครตันซิวาได้โอกาสยิงแต่ก็ไม่ผ่านมือของศิวรักษ์เทศสูงเนิน ถึงนาทีที่ยี่สิบสองครับเมืองทองมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งจากลูกฟรีคิกปิยพลผานิชกุลครับได้โหม่งคนเดียวในกรอบเขตโทษแต่บอลก็หลุดออกหลังไปอีกครับ จนถึงนาทีที่สามสิบห้าครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะสวนกลับเร็วครับจักรพันธ์แก้วพรหมปั๊มกับผู้เล่นเมืองทองและก็หลุดเข้าไปถึงใกล้เขตโทษก่อนที่จะจ่ายเข้ามาให้กับอันเดรสทูเนสกองหลังที่เติมขึ้นมายิงครับให้บุรีรัมย์ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกครับเมืองทองมาได้ลูกที่จุดโทษสุรีสุขะทำฟาวล์วุฒิชัยทาทองครับคนที่รับหน้าที่สังหารก็คือเคลตันซิวาแต่ปรากฏว่าเคลตันยิงไม่ผ่านมือศิวรักษ์ครับสกอร์ยังอยู่ที่บุรีรัมย์นำหนึ่งต่อศูนย์และก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ กลับมาเล่นครึ่งหลังกันต่อครับผ่านไปสิบห้านาทีบุรีรัมย์เหลือผู้เล่นสิบคนธีราทรไปเตะปิยพลครับโดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนาม เอส ซี จี เมืองทองมีเวลาครึ่งชั่วโมงครับในการตามตีเสมอแต่จนแล้วจนรอดครับก็ยิงไม่ผ่านมือศิวรักษ์เทศสูงเนินจบเกมนี้ครับบุรีรัมย์ทำสำเร็จบุกมาชนะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดหนึ่งต่อศูนย์ทำให้บุรีรัมย์นั้นยังรักษาสถิติไม่แพ้เมืองทองต่อไปครับเจอกันมาทั้งหมดสิบหกนัดเป็นบุรีรัมย์ชนะได้ถึงเก้านัดเสมอกันไปเจ็ดครั้งครับ
สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แพ้ใครแพ้ได้แต่ไม่แพ้เมืองทอง นี่คือความรู้สึกของผมคือ ชัยชนะบุรีรัมย์วันนี้เนี่ยมันไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับ ความรู้สึกของแฟนบอลที่รักความยุติธรรมทั่วประเทศหรอกครับที่เขาเห็นผู้เล่นสิบคนเอาชนะสิบสี่คนในสนามได้นะครับ
ครับสุดท้ายครับคุณเนวินเจ็ดนัดที่เหลือกับสามแต้มที่นำชลบุรีแล้วก็ทิ้งเมืองทองไปแล้วตรงนี้แชมป์ใกล้มากนะ
ก็จากนี้ไปก็เหลือเจ็ดนัดนะครับผมคิดว่าสิบแปดแต้ม นะครับเราก็เป็นแชมป์แล้วนะครับแต่ว่าเป้าหมายคือเก็บทั้งยี่สิบเอ็ดแต้มครับ
โอกาสของเราในปีนี้คงไม่ใช่อยู่ในมือเราแล้ว คงอยู่ในมือทีมที่อยู่เหนือกว่าเรานะครับซึ่งซึ่งสิ่งที่เราทำได้ในขณะนี้ก็คือเล่นทุกนัดโดยมีเป้าหมายสามแต้มเล่นเพื่อสามแต้มเพื่อแฟนบอลเราทุกคน
ไปดูผลการแข่งขันคู่อื่นๆกันบ้างครับอาร์มี่ยูไนเต็ดแพ้สุพรรณบุรีศูนย์ต่อสี่ชัยนาทชนะบางกอกกลาสสามต่อสองสิงห์ท่าเรือชนะสงขลาสองต่อหนึ่ง ที โอ ที ชนะ บี ซี เทโรศาสนะสองต่อหนึ่งแบงคอกยูไนเต็ดเสมอกับปตทระยอง เอฟ ซี สองต่อสองเพื่อนตำรวจแพ้ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี หนึ่งต่อสองสมุทรสงครามครับแพ้ให้กับศรีสะเกษศูนย์ต่อหนึ่งและรองจ่าฝูงชลบุรีบุกไปเอาชนะแอร์ฟอร์สได้สามประตูต่อหนึ่งครับ ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกครับตอนนี้ก็เหลืออีกแค่เจ็ดนัดเท่านั้นแล้วครับตอนนี้ทีมท้ายตารางก็ต้องพยายามที่จะสู้กันให้หนักขึ้นอีกเพราะว่าฤดูกาลนี้เอาทีมตกชั้นถึงห้าทีมเลยทีเดียวขณะที่ทีมหัวตารางครับเหลืออีกเจ็ดนัดพวกเขาจะพลาดอีกไม่ได้แล้วสำหรับการลุ้นแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้และนี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดครับที่ เอส ซี จี Stadium กลับไปที่ทางสถานีครับ